Like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs,
สุขสันต์วันเกิดนะครับ เฮ้ย มีใครรู้จักกูบ้างกูคิมมี่ปี้ดังแจ๊ะชื่อสีแดง
พลพรรคเกรียนลงสนาม
กูคิมมี่ปี้ดังแจ๊ะ ใช่ และนี่ใครอ่ะ
โอครับโปผมโปไม่ใช่
อ๋อ สุขสันต์วันเกิดนะครับ
อยากได้อาโดบิแต่อยากจะยิงอาโดบิแต่อยากยิงเลยอยากได้อาโดบิอ่ะ เออมึงยิงอาโดบิให้ตายแล้วกัน กูได้คลิปแล้วเนี่ยคลิปยิงอาโดบิ
เอ้ยเข้าไปเราเข้าไปข้างในเลยเราเข้าไปข้างใน
คลิปลุงยิงอาโดบิเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวกูมา
ไอ้ตีกันทั้งเซิร์ฟเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วปวดเยี่ยว
แล้วไงเรา3-1
โดนตายตีหาคนเลย
เฮ้ยกูอยู่เขาเองอยู่เขาเอง
เออว่ะ เอ้าไอเวน
เพื่อนมันจะเอากูจริงไหมเพื่อน มันคิดว่ามาใหม่กับกูไหมเพื่อน เฮ้ย ใส่กู200ใส่กู200ทำไมอ่ะ เอาวิทย์เดี๋ยวที่กับผมพี่ชายเดี๋ยวที่ผมเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลยเดี๋ยวกูตามไปเสิร์ฟ โอ้โหเจ้ามึงเอากูดีกว่ามามึงอ่ะ มึงก็มาดิอนุบิลัตตี้อนุบิลัตตี้อนุบิลัตตี้ สวย มึงมากูดีกว่ามึง
แผนโง่
มึงถามพี่ก่อนพี่เขาเต็มใจบอก
นะ ไม่มีแล้ว เออ
ของจริงกำลังจะลงมึงเจอกูแน่
เอ้ยกูขอลองบอกกับมึงใหม่ดิไอสตาร์ตัดตัดนั่นแหละ
ปืนแยกตัวมาปืนแยกตัวมา
มานี่มานี่โหลนายเพื่อนมามามา เฮ้ยอนุพิชาไอ้สัส
เออเออเออ
ไม่ต้องมีดาวมีตัวละครตลกแล้ว เออโหลมาโดดยิงกับผมดิไอสตาร์ตัดอะไรเนี่ย มาดิ ไอ้เหี้ยโปโปชัดเจน
นี่หนึ่งในเป้าร้องมีคิงเค้กเอาเป้า
เอาไงว่าไงใครจะ ไม่มีครับ
มีคิงเค้กมา
ขอยิงก่อน ไหวดิเมื่อกี้ก็ยังไหว3 คิมดิ
เออ
เมื่อกี้ยังไหวเลย
โอ้ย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 
ไหวก่อนดิพี่ชายมึงอย่ารีบดิโอ้มีดาวและเก่งหัว
เลือดกูหมด มามามา คนละเซตคนละเซต ใช่ ไม่ย่ออะไม่ย่อ
Now ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, yeah, I control the fate now, I control the
เดี๋ยวผมขอบอกผมขอไม่เอาผมขอ ผมเพิ่งหัดเล่นอยู่ เฮ้ยแล้วพี่ใครเดี๋ยวจะไม่ได้
ได้พี่แป๊บนึงนะ
ที่พี่ซีไอ
อ๋อ มีพี่อย่างแกะ เอา คีอะไรอะมาเล่นกับผมมา ดิไม่พี่ไปนอนพี่ไปนอนถอดเซ็ตเลยถอดเซ็ตเลย
ไม่ ก่อน
จะตายเดียวมันไม่ยิงอ่ะ
ที่ยาหมด ยาหมด
<laughs> กูรอดอ่ะ มาตรงนี้มาตรงนี้กูอยู่นี่มึงยิงใครกูอยู่นี่ ไม่รู้ได้ไงว่าเลือกกูเหลือตีน
ถ้ากูดู
อ๋อโอเคโอเค มา
เดี๋ยวเราจะ
You got one life, so live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right. Cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh?
ให้ลงมาวะไม่ไหล
เคยมา
โอ้
โอ้ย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 
The limit is the sky, ayy. Make them take it back what they said about you. Every time they doubt you, make that shit
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยชื่อข้าเต็มเซิร์ฟเลย
ปืนนาโนบิสมันขายได้กี่บาทอะสุ่มได้อะ
ฮะ
พี่แจกของแล้วพี่ดิสแต่ไม่ผมรู้จักพี่ด้วยแคนพี่โคตรดังอ่ะ
ปืนนาโนบิสขายได้กี่บาทปืนนาโนบิสอะ ปืนนาโนบิสขายได้กี่บาท
ผมจำชื่อพี่ได้
ปืนนาโนบิสขายได้กี่บาทฮัลโหล
ที่ว่าพี่เล่นใน safe zone อ่ะเฮ้ยมาบวกกับกูต่อ
ปืนนาโนบิสขายจะอ่านไม่น่าปืน
ไม่รู้กูไม่รู้ไม่ใช่พ่อค้า
เฮ้ยเวนนี่
มาดิมากับกู
นอน นอนนี่
มึงกับมานี่
ขอเซ็ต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  โอ้
ไอ้กบมากูเอง
สองคู่สองคู่เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงกูสิเวน
ใครมีดาวอ่ะเราสู้ไม่ไหวดิ
ไม่มีดาวนะมันนอนในพีมัน
คืออะไรวะมันคืออะไรมันคืออะไรวะ
VIP อ่ะ มัน VIP อ่ะ
ไอ้เยี่ยมเปล่า
อ๋อพรีเมียมเหรอ
พรีเมียม
เออพรีเมียมมันทำอะไรได้วะ
มันจะลงเซิร์ฟฟาร์มแบบพรีเมียมได้แล้วก็ซื้อของหน้าที่ไม่ใช่ในช็อปได้
ฟาร์มเหรอ
มา
แล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนเลยไม่ได้ครับมา
ตั้งโลตั้งโลดิตั้งโลดิ
ไม่ต้อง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 
งั้นยิงโลดิออกก่อน มาหนึ่งสองสาม
เฮียเติมกระสุนว่ะ โอ้ย โอ้เกินไปว่ะเกินไปว่ะอันนี้เกินไป
<laughs> ขอโทษขอโทษ ไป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  คลิปเหรอ โอ้30 นาทีนะ แล้วก็คนดู100 คนนะ คนดู100 คนทำไม่ได้หรอกช้ามีนะ แตกแน่มึงแตกแน่มึง แตกแน่มึงแตกแน่มึง